สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบเจอกับเอมมี่อีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้เอมมี่จะมานำเสนอรถกระบะนะคะเกียร์ออโต้นะคะด้านหน้านี้เลยนะคะก็คือ Toyota Revo นะคะตัวนี้เป็นตัว สองจุดสี่ จี ตัวท็อปนะคะตัวท็อปสุดเลยนะคะเป็นตัว สองจุดสี่ จี นะคะตัวนี้นะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะราคาขายเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะนะคะตัวนี้นะคะรถบอดี้เดิมทั้งคันนะคะสภาพเดิมทั้งคันนะคะไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะคะคุณลูกค้าสามารถเช็คที่มาที่ไปได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะสีบรอนซ์เงินสีเดิมแท้จากโรงงานนะคะสวยๆอย่างนี้เลยไฟหน้าโปรเจคเตอร์ดวงกลมโตนะคะและมีไฟ แอล อี ดี แบบออโต้ให้ด้วยนะคะส่องสว่างมากเลยนะคะในเวลากลางคืน กระจังหน้านะคะเป็นโครเมียมนะคะพร้อมตาโตโยต้า นะคะ ไฟตัดหมอกให้ด้านล่างนะคะสวยๆเลยนะคะตัวนี้นะเครื่องเดิมนะคะไม่เยิ้มแน่นอนนะคะคานเดิมทุกอย่างเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะรับประกันเลยนะคะว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักอย่างแน่นอน นะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะไม่เคยถอดนะคะรอยน็อตไม่โดนไขนะคะรอยน็อตไม่ขยับนะคะสติกเกอร์จากโรงงานนะคะยังอยู่ครบทุกตัวนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะจากทาง Toyota เลยนะคะพร้อมยางปี สองพันยี่สิบ นะคะยางปี สองพันยี่สิบ บอกเลยว่าวิ่งได้ยาวๆเลยนะคะคันนี้นะ ตัวนี้นะคะเป็นกระบะสี่ประตูนะคะรถมือเดียวนะคะไมล์วิ่ง หนึ่งแสนหกหมื่น โลนะคะ หนึ่งแสนหกหมื่น โลนะคะ ภายในนะคะเบาะคนขับปรับไฟฟ้านะคะ กระจกทั้งสี่บานปรับไฟฟ้านะคะส่วนกระจกฝั่งคนขับปรับออโต้นะคะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าค่ะนะคะระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะพวงมาลัยนะคะหุ้มด้วยหนังสีดำนะคะพร้อม multifunction นะคะครบเครื่องเลยนะคะตัวนี้นะ เกียร์ออโต้นะคะสะดวกสบายนะคะมีที่วางแก้วน้ำถึงสองแก้วนะคะเกียร์ออโต้นะคะตัวนี้จะเป็นจอนะคะ มี navigator ด้วยนะคะคือสามารถเชื่อมต่อได้หมดเลยนะตรงนี้นะ YouTube อ่าสามารถฟังเพลงได้เลยผ่านบลูทูธนะคะ ยู เอส บี นะคะ เอฟ เอ็ม อะไรคือสะดวกสบายมากเลยค่ะ เบาะหนังนะคะจากโรงงานแท้นะคะสีน้ำตาลนะคะสวยงามฝ้าเพดานไม่มีรอยอักขระนะคะ สวยๆเลยนะคะตัวนี้นะในราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น นิดๆอะนะคะต่อเดือนเองนะคะตัวนี้นะจัดไฟแนนซ์ออกรถฟรีดาวน์นะคะจัดได้เต็มมีแอร์นะคะด้านหลังให้สำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะคะสวยๆเลยนะ เบาะด้านหลังก็ไม่ยุ่ยไม่ขาดไม่ยับนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์นอกสถานที่ทั่วประเทศไทยเลยนะคะเพียงจองผ่านวิดีโอนี้เพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ นะคะไฟท้ายนะคะ multi-reflector นะคะตัวนี้เป็นตัว Toyota Revo สองจุดสี่ จี นะคะปี สองพันสิบเจ็ด นะคะสีบรอนซ์เงินนะคะสีนี้สวยสุดๆนะคะ Prerunner นะคะตัวนี้เป็น Prerunner ใครที่กำลังหารถรุ่นนี้อยู่นะคะก็ลองมาดูได้เลยนะคะที่บริษัทเรานะคะบริษัทเพชรยนต์นะคะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยนะคะซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า เปิดทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดนะคะ บริษัทเรานะคะมีรถมากกว่าสามร้อยห้าสิบคันเลยนะคะ สำหรับใครที่อยากโทรสอบถามนะคะโทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะเบอร์เอมมี่ add ไลน์ก็ได้นะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามกด subscribe นะจ๊ะเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆและคลิปอัปเดตรถเข้าใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ